สถานีสวนหลวงร9ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม ซึ่งตอนนี้ เขาขยายเวลาเพิ่มนะครับมาเป็น3 ทุ่มแล้ว MRT สีเหลือง 6 โมงถึง3 ทุ่ม วันนี้ก็เลยมาใช้บริการ รอบ ดึกหน่อย ของคนโล่งจริงๆครับตอนนี้ 2 ทุ่ม 5 นาที นี่ครับสถานีสวนหลวงร9วันนี้ 2 ทุ่ม 5 นาที ผู้โดยสารตอนนี้ นับรวมผมด้วยก็5 คนแล้วตอนนี้ รถก็มาแล้วครับเพราะเหลือแค่1 นาที ตอนนี้รถ กำลังจะเข้าชานชาลา 6 7 8
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณชุมขบวนกรุณาขยับเพื่อรอรถขบวนถัดไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวน ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ก็ดูนะครับเขาขยายเวลามาแต่ตอนนี้ ก็คนก็ไม่เยอะนะครับไม่เหมือนช่วงรอบ 2 ทุ่ม ตอนนี้ก็เลยเดินมาถึง ท้ายขบวนเลยมาดูวิวท้ายขบวนตอนรถออกจาก สถานีสวนหลวงร9นะ
สถานีต่อไป ศรีอุดม Next station ศรีอุดม
แนววิวท้ายขบวนเลย พาราไดซ์พาร์คออกมาแล้ว ตอนนี้จากท้ายขบวนเดินไปหัวขบวน ไปดูวิวที่หัวขบวนกันบ้างนะว่าเป็นไง
สถานีต่อไป ศรีเอี่ยม Next station ศรีเอี่ยม
จากท้ายขบวนมาดูวิวหัวขบวน ตอนกลางคืนกันบ้างครับว่าเป็นไง รถกำลังจะเข้าสีเอี่ยม
ศรีเอี่ยม ศรีราชา ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Yellow Line system. Thank you.
อันนี้วิวที่หัวขบวนก็กลางคืนก็ เห็นอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่แสง ไฟนะครับก็คือ เท่าที่เห็นก็การจราจรของถนน ศรีนครินทร์ด้านล่างก็ค่อนข้างคับคั่งนะ
สีแบริ่ง
ตอนนี้กำลังเข้าสีแบริ่ง เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปดูทางด้าน หน้าต่างกันบ้างนะครับแล้วก็อ้อมไป ทางด้านหลังขบวนนะครับ ดูวิวหลังขบวน ตอนนี้ด้านหน้าขบวนมาถึงสีแบริ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเป็น สีด่าน นะครับ
สถานีต่อไป ศรีด่าน Next station ศรีด่าน ศรีด่าน
มันหมดจากศรีด่านไปเข้า เลี้ยวโค้งเข้าศรีเทพานี่ก็ช่วง ถนนเทวรักษ์วิ่ง ศรีเทพาไป ทิพวรรณ ก็จะไม่มี แสงสว่างอย่างนี้เยอะแล้วนะครับ ก็จะเป็น เพราะไม่ค่อย ถนนเส้นนั้น จะไม่มีย่านธุรกิจ ที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เยอะ
สถานีต่อไป
ไปถึงสำโรง
ศรีเทพา Next station ศรีเทพา
เดี๋ยวจะดูว่าวิวด้านหน้ารถที่ เข้าโค้งจะมองเห็น มีไฟอะไรหรือเปล่า ตรงนี้รถ จะเข้าโค้งตรงนี้แล้วครับ ก็จะมองไปข้างล่างก็จะเห็น
ศรีเทพา ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against benches and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing. Thank you.
เอาละครับเหลืออีกหนึ่งสถานีก็จะเข้าสถานี ปลายทาง เดี๋ยวออกจากนี้ก็จะเป็น ทิพวรรณ ตั้งแต่วันนี้เป็นการใช้บริการ เที่ยวที่เขาต่อขยายเวลามา1 ชั่วโมงนะจาก 2 ทุ่มมาเป็น 3 ทุ่ม
สถานีต่อไป
ครั้งแรก
ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ
ที่ได้ใช้ ตอนนี้รถกำลังลงเนินจาก ศรีเทพานะ เข้าสถานีทิพวรรณ แต่ว่าแถวนี้จะ ค่อนข้างมืด ไม่เหมือนช่วงถนนศรีนครินทร์ที่มี ไฟมีจุดที่เป็นย่านธุรกิจ เยอะกว่าถนนเทพารักษ์นะ
ทิพวรรณ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไป ถึงสถานีสุดท้าย สถานีปลายทางด้วยกันนะครับ โดยที่ วันนี้เราก็จะได้เห็นว่า รถขบวนที่เรากำลังจะไปถึงสำโรงกับรถที่จะออกจาก สำโรงนะครับไปลาดพร้าวว่า มีผู้มาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลัง2 ทุ่ม เราเท่ากับวันนี้ครั้งแรกครับที่ผมได้มาทดลองใช้หลัง2 ทุ่ม
สถานีต่อไป สถานีปลายทางสำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ ขอบคุณค่ะ Next station Samrong Terminal Station. Interchange for the Green Line. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารลงจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นช่วงที่เขาสับรางนะครับแต่กลางคืนไม่แน่ใจแต่มันจะมี ช่วงที่โค้ง ครับ ช่วงที่โค้งนั่นคือช่วงที่เขาจะสับราง เปลี่ยน รางนะครับเพื่อที่จะเข้าไปรับ ผู้ที่จะไป ลาดพร้าวนะ ตอนนี้มีรถออกมาแล้วอีกหนึ่งขบวน
สำโรง ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train does not be in service at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
นะครับสับรางมาจอดเรียบร้อยนะครับ แต่เราจะมาดูบรรยากาศของ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เพื่อนๆที่เขา
รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
ทุกคนจะต้องลง จาก ครับ
ขอความกรุณา ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถขบวนนี้ จะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนี้
ผู้โดยสารรอขบวนถัดไป
กรุณารอกรุณารอในความสะดวก Attention please. The train now arriving is not in service.
ครับและนั่นก็คือ
Please wait for the next train.
บรรยากาศนะครับ
We apologize for the inconvenience.
ที่สถานีสำโรง นะครับที่มาจากลาดพร้าว แล้วก็มาถึงสถานีปลายทางสำโรงครับ เที่ยว หลัง 2 ทุ่มนะครับวันนี้วันแรกที่ทดลองใช้บริการครับ ก็ตามบรรยากาศ
รถไฟขบวนนี้ไม่รับผู้โดยสารนะคะ ต่อแถวรอขบวนถัดไปนะคะ
ครับแล้วนี่ก็คือวิวของนักเดินทางหลัง 2 ทุ่มนะครับของ ผู้ที่จะไปลาดพร้าวนะครับที่สถานีสำโรงครับ ครับก็ขอปิดคลิปไปด้วย ภาพนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ